สวัสดีครับ FC ฮาราทุกท่านครับ FC พอพารวยนะครับ กลับมาพบแนวทางเช่นเคยครับ ในรอบประจำวันที่ 20 เมษายน 2565 นะครับ เป็นวันพุธนะครับ วันพุธมีลาวพัฒนานะฮะ สาวกลาวพัฒนาก็ห้ามพลาดนะครับ รอบที่แล้วก็เฮงกระปังกันมารอบนี้หวังว่าจะเฮงจะปังเนาะ ก่อนจะพบแนวทางรอบวันที่ 20 ครับ เรามาสรุปรอบเมื่อวานครับวันอังคาร ใครปังปุริเยกันบ้างเนาะนะครับ วันอังคารนั้นฮานอยเฉพาะกิจครับมาบน 180 นะครับ ล่าง 28 นะครับ แม่สายรูดนี่เฮเลยฮะ 8 บนล่างเลยเนาะแต่เจาะไม่เข้านะครับ เจาะไม่เข้าครับ เจาะ 8 ไม่เข้าเลยเนาะ ฮานอยวีเฉพาะกิจก็หลุดไปครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บนมา 266 ล่างมา 93 สายเบิ้ล มาไม่ทันตั้งตัวเลยเนาะ 66 เนาะแหม เด่นก็หลุดไปนะครับ แต่ชุดเจาะเรา 66 มาชุดนอกตารางนะครับ ส่วน 9339 มาตัวกลับเนาะนะครับ คนที่เฮงก็มีคนที่ปังก็มีเนาะอ้าวก็ ลุ้นกันต่อครับ ถัดมาเป็นฮานอย ปกตินะครับ บนมา 864 ล่างมา 43สายรูด 6 ก็ยังทำงานนะครับ 6 มา 64 เนาะ ชุดเจาะก็ 64 ตัวตรงๆนะครับ 43 ไม่เจาะก็หลุดไป เจาะข้ามไปหมดเลย 45 นะครับ นี่แหละเสน่ห์ของฮานอยเป็นอย่างนี้แหละฮะ ก็แสดงความยินดีกับคนที่เฮงนะครับสำหรับ 64 เนาะปิดท้ายฮานอย VIP ให้ 44 ไว้ครับมาหน้านี่เลยแหม คิดแค้นประกันใดเนาะ บนมา 446 ครับล่างมา 16 เป็นไงฮะสายย่อ แอดมินให้ในกลุ่มไว้ 45 กับ 15 มันมา 16 กับ 46อ้อมไปเลย มันเดินอ้อมโพนเล่นอยู่นั่นนะพี่น้อง ย่างเวียนโพ่นออกอยู่ไอ้ฮานอยก็ได้นะ เหลือใจ <laughs> ก็มันไม่ปกติมันมาตกกลับนี่แหละเพราะ VIP มันเริ่มไม่ปกติแล้ว4664มาตกกลับเนาะ6116ก็มาตกกลับ VIP ก็เห็นกระปังไปก็แสดงความยินดีกับคนที่โชคที่มาเนาะเอา มาลุ้นต่อในรอบวันนี้กันแล้วกันนะครับ พร้อมลาวพัฒนานะครับ มาดูว่าวันนี้ใครจะเฮงจะปังใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่เนาะรวมถึงลาวพัฒนาด้วยนะครับ ลาวพัฒนานะครับวันนี้ใครจะเฮงจะปังก็มาลุ้นกันนะ อันนี้จับเลขไหลประจำรอบอยู่นะใครตาได้ตาดีได้ตาร้ายเสียนะลองดูนะลองจับตามนะ ให้ดูชัดๆเลยว่าจับเลขไหลจับยังไงก็ทำอย่างนี้ให้แหละนะครับเอา เช่นเคยครับแนวทางของวันที่20ครับเลขคำนวณสูตรวางให้จับได้วินได้นะครับ เบิ้ล ยังให้ไว้อยู่ครับ3ชุดเนาะ เมื่อคืนโดน คืนที่ผ่านมาโดนดาวโจนเท แม่กดไม่ทันครับหมดเวลาคามือเลย99เสียดายจริงๆเลยเนาะ ดาวโจน VIP ออกล่าง99นะครับ ตัวที่ชื่นชอบตัวที่แนวโน้มจะมาก็ติ๊กให้เนาะตรงนี้ก็มีนะมี09ตรงนี้นะดูดีๆนะอะไรเทอะหน่อยต้องขออภัยนะครับ ติ๊กให้หมดครับชุดกัน1849นะครับเด่นรอบเด่นรอบครับเด่นรอบก็วางให้เนาะ จับวินได้นะ189879อะไรเงี้ย68อะไรวินได้หมดเลยนะครับมาทุกวันนะครับ ลาวนะครับลาวก็4ตัวให้ชุดเดียว3ตัวให้4ชุด แล้วก็ชุดบนล่างก็ตามนี้นะครับ ถามว่าชื่นชอบตัวไหน พูดลำบากตัดใจไม่ลงครับ จริงๆน่าจะมา3นะเนาะสาย3นี่มาแน่นอนเนาะ ก็ลองดูก็ว่ากันไปนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ อ้าวอย่าลืมครับ นำไปใช้ได้หมดครับทุกรอบหวยนะครับที่คำนวณไว้เนาะหยิบจับไปใช้ตามรอบเลยชอบ เลขอะไรก็ลองจับไปนะครับ หวังว่าจะเฮงจะปังกันเนาะนะครับขอให้เฮงให้ปังแล้วกันนะฮะ FC ทุกท่านก็ จะได้มีสตุ้งสตังต่อชีวิตเนาะในหลัง วันหยุดยาวที่ผ่านมานะครับก็หลายคนก็ กลับมาสู้ชีวิตกันละเนาะรวมทั้งแอดมินเองก็ตามนะครับอ้าว เฮงๆปังๆได้รวยนะครับยังไงมาพบกันในรอบในช่วงเวลาออกรางวัลเนาะ จะได้สนุกสนานด้วยกันครับสำหรับในกลุ่ม VIP เรานะครับอย่าลืมนะครับในกลุ่ม VIP จะมีชุดนอกตารางให้เนาะ ใครอยากมีชุดนอกตารางทุกวันก็มาเข้ากลุ่ม VIP กับเรานะครับได้ทุกวันนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเงินทุกคนครับเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงสวัสดีจ้า